ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาเล่นเกมเดิมเกมเดิมนั่นแหละ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมว่ามันชื่อว่าเกมอะไรนะนะ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อืม อย่า เฮ้ยอย่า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  อย่า เออไปเฮ้ย อย่าเอ้ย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  เออเอ้ย อย่าเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ยอย่า อย่า อืมเออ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  เออ เออมันหนีหนีหนี ไปดิครับ เออ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงหน่อยนะครับ อืมแป๊บ อ่ะ อ่ะกลับมาแล้วครับอ่ะเบาเสียงเสร็จแล้วไปต่อเลย next level โฆษณาอีกแล้วผมขอข้ามไปตอนที่โฆษณาจบเลยแล้วกันนะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอัปเกรดกันแล้วกัน โอเคนะครับผมอัปเกรดไปแล้วเฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหือเหือเหือเอ้ย เฮ้ยยา เฮ้ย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  อย่า เฮ้ยยา โอ้ผ่านง่ายเลยน้อง อ่า ต่อเลย อะไรอีกเนี่ย โฆษณาอีกแล้ว ตามโฆษณา โอเคมาเฮ้ยยา เฮ้ยเร็วยา ยาเฮ้ย ยายา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยยา เฮ้ย ยายายา ยา ไปเฮ้ยมีตัวมาเดียว เฮ้ยยายา ยาเหือเหือเหือ ฮะ ตุ้ม เฮ้ย เหือเหือเอา ตูยี ไม่นะ เออโฆษณาอีกแล้ว โฆษณาอีกแล้ว อ๋อ โอเคนะ อ๋อเฮ้ยอัปเกรดอีกแล้ว เดี๋ยว ไม่อัปเกรดเหรอ อ๋อ ยาย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย อย่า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  เออ เอ้ย อย่า อย่า ไม่ตัวไม่ตัว อย่าอย่าอย่า อย่า อย่า ตูมตายเลย ด่านต่อไป เอาโฆษณาอีกแล้ว โอเคนะ เอาเลยเฮ้ยเอาเอา เอา เฮ้ยอย่าเออเออเฮ้ยอย่า อย่าเฮ้ย อย่าอย่าอย่า ไอ้ ตู้ม เอ้ย อืมไปเอ้ยอย่า เอ้ยเอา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  ตกไปเลย ไป เอาไปโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ
ว่าไง
โอเค
เดี๋ยวมานะ
นี่ค่ะ เออเฮ้ยเฮ้ย ไปเครื่องบินแล้วอี ยะ เอ้ยอย่าไป อย่าเอ้ย อย่า เอ้ยเยอะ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  อย่าไปตกน้ำไปเลย มา ไปด่านต่อไป ที่มันบักบ่เนี่ย เดี๋ยวจะบักเนาะเฮ้ยอย่า อย่าเอา อย่าเออเออ เออ เออ อย่า อย่าอย่าอย่า อย่า อืมอืม ไป เย่ ไปต่อ อ่ะเรามาดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ
ว่าไง
ครับ
เดี๋ยวมานะ หืมกลิ่นหอมมาก แถมยังสบายหน้าสุดๆเลยอ่ะมาร์กหน้าอันเนี้ย
เจ้าจะมามาใส่ด้วยให้มันเหมือนโยเกิร์ตทำไมเนี่ย
เอ้า เฮ้ย
เดี๋ยวจะโฆษณาเสร็จ มา อะไรนะครับเป็นค้าง โอ้ยเยอะเยอะ เยอะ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 เฮ้ย เยอะ เฮ้ยเยอะ เย้ อืม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย